สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พวกเราจะมาแพ็คกล่องสุ่มอีฟให้ทุกคนแล้วค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือของรางวัลทั้งหมดค่ะ ที่เราจะจัดใส่เข้าไปในกล่องสุ่มอีฟให้ลูกค้าทุกคนค่ะ
ครับ
ว้าว
มีอะไรบ้างคะคุณอีฟ
ก็มีผลิตภัณฑ์อีฟนะคะ ทุกตัวเลยแต่ว่าใครจะได้อะไรไปก็ต้องไปลุ้นกันเอาเองนะคะ
อ๋อ เดี๋ยวเราจะสุ่มเข้าไปในกล่องให้ทุก
ครับ
ใช
คนนะคะ
จัดไปจั
่
และของรางวัลมีอะไรบ้างคะคุณโน้ตคะ
ดเต็ม ก็ iPhone 13 Pro and Pro Max นะครับตอนแรก10เครื่องตอนนี้20เครื่องเลย
เอ
20เครื่องเลยโอ้โห
ว้า ว
อ
แล้วไม่ได้มีแค่ iPhone เท่านั้นนะคะ
ค่ะ
เรายังมีในส่วนขอ่งเงินสดนี่ทุกคน
นี
เงินสด รวมมูลค่ากว่า
ละ
5 ล้านบาทไปเลยค่ะ
ค่ะ
ตอนแรกเราบอกลูกค้าว่าเรามีรางวัลแค่ 3 ล้าน
ใช
ครับ
่
แต่ตอนนี้เรารู้สึกว่าเราอยากให้อ่ะเรารู้สึกว่าเราอยากให้ลูกค้ามากกว่านี้
เออ อยากให้อ่ะทำไมอ่ะเอออยากแจก
เพิ่ม
คือแบบบอก
ค่ะ
เพิ่ม
3 ล้านแต่แอบใส่ให้ 5 ล้านอ่ะมีที่ไหนไม่มีที่ไหนแล้วที่อีฟนี่แหละค่ะ
เออ ค่ะ
เราอยากให้ งั้นเดี๋ยวพวกเราไปหย่อน
ไป
ไปค่ะ
เงินแล้วไปหย่อน iPhone กันดีกว่าไหม
จัดไป
ไ
ไปค่ะ
ไป
ป
ไปเลย
กัน
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ภายในโรงงานของเราแล้วค่ะคุณ ซึ่งเด็กๆนะคะก็เตรียมกล่องสุ่มที่เราจะต้องมาหย่อนเงินกันไว้แล้ว
ครับ
ทั้งหมดนี้ดู จ๋าบอกเลยนะว่ามีเงินรางวัลทุกกล่องเลยซึ่งวันก่อนจ๋าได้ทยอยแพ็คไปส่วนหนึ่งแล้วแต่มันไม่พอเราวางในโรงงานเนี่ยไม่พอเพราะว่าโอ้โหมันเยอะมากมันวางไม่พอภายในโรงงานของเรา
ครับ ครับ ใช่ ครับ
วันนี้เราก็เลยต้องมาแพ็คเพิ่มค่ะคุณ
ใส่เพิ่ม
ใช่แต่ละกล่องเนี่ยเราจะใส่กันเท่าไหร่ดีคะคุณโน้ต
แล้วแต่ครับคุณจ๋าครับอำนาจเงินอยู่ในมือของคุณ
เฮ้ยจะใส่กล่องละเท่าไหร่ก็ได้
ครับผม
แล้วแต่เราอยากใส่เท่าไหร่ก็ใส่แล้วแต่เราแค่รู้สึกว่าเราอยากจะให้อ่ะอยากจะให้อ่ะ
ลุยเลยครับ ครับผม โอเคลุยไปลุยนะลุยครับผม
งั้นลุยกันเลยดีกว่าป้า ทุกกล่องเรามีเงินอยู่แล้วเนาะไปค่ะ
ไป เพิ่มไป เพิ่ม
ขอให้โชคดีไหนไหนไห่น
เพิ ม เพิ่มไป
ขอให้โชคดี
เพิ่มไป
เดี๋ยวคุณโน้ตคุณโน้ต
ครับผมว่าไง
คุณโน้ตคุณอีฟคุณโน้ตคุณอีฟ
ว่าไง
ดิฉันรู้สึกว่ากล่องเนี้ย
อ่า
ดิฉันถูกตามาก
อ่า
ถูกตากับเราเหรอ
ถูกชะตา
ดิฉันรู้สึกว่ากล่องเนี้ยลูกค้าเราอะ
ใส่ก่อนแล้วพูดเยอะนี่พูดเยอะ ใส่ อย่าพูดเยอะสิ พูดเยอะเลยคุณอ่ะ
คุณเอิร์ธคุณทำแบบนี้ไม่ได้นะ เจ๊อีฟคะ
ครับผม
รู้สึกว่าอยากพูดอะไรกับลูกค้าไหมคะกล่องนั้นนะกล่องนั้นนะกล่องนั้นนะ
หา อ๋อตรงไหนนี่เหรอ
อยากพูดอะไรกับลูกค้าไหมคะ
หรือว่านี่หรือนี่หรือนี่ตรงไหน
อะไร ลูกค้าเป็นผู้มีพระคุณของเรา เราต้องขอบคุณลูกค้าเข้าใจไหมคะเอาไปเลย ยังไม่พออยากให้เองมันไม่ได้มีแค่ข้างล่างนะนี่แค่ส่วนหนึ่งนะคะคุณเรามานี่ตามมานี่จ้ะกล้องตามมานี่นะจ๊ะกล้องมาตามนี่นะจ๊ะ เราต้องขอบคุณลูกค้านะคะ คุณโน้ต
ครับ
ดิฉันไม่ต้องใช้อุปกรณ์ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับกล่องสุ่มอีฟค่ะเอาไป นี่คือเงินก้อนสุดท้ายแล้วนี่ดู คือค่อยๆแจกอ่ะมันเหนื่อยเรามาแจกกันทีเดียว
เหลือน้อยกว่าเขาอ่ะ
ตามฐานะ
ให้หมดกันเลยดีกว่าไหมเพราะเดี๋ยวเรามาแจกโฟนอีกโอเคป่ะ
ไปค่ะ
จะไป
พร้อมหรือยัง Are you ready? Let's go! ขอให้ลูกค้ามีความสุขกับกล่องสุ่มอีฟของพวกเรานะคะ แล้วตอนนี้เรามาแจก
ครับ
iPhone กันดีกว่าคุณ
ได้
แจกเงินกันมาทั้งวันแล้วเหนื่อยมากแล้วช่วงเวลานี้คือช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยกันมานานแล้ว
ครับ ครับผม
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นไหม โอ้ตื่นเต้นแล้วเดี๋ยววันนี้เราแพ็คเนี่ยข้างหลังอะคือเสร็จแล้ว
มีรายชื่อครบทุกคนนะครับนี่
มีรายชื่อนะข้างหลังคือคนที่มีรายชื่อทุกคน
มีรายชื่อแล้ว
ใช่
ทีนี้เพื่อให้เป็นการโปร่งใส
ว่า ครับผม
ไม่มีแบรนด์ไหนนะไม่มีใครที่ทำแบบนี้เลยจากออกเลยแต่เราอยากอธิบายให้ฟังว่าเราอะอยากให้ลูกค้าสบายใจว่าเราไม่มีการล็อกเราไม่มีการแบบกำหนดเลยว่าใครต้องได้อะไรต้องได้
ครับ ครับ ครับผม
เราก็เลยคิดเกมกันขึ้นมาว่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวจะให้จ๋ากับเจ๊อีฟอะมัดตา
เฮ้ย
เดี๋ยวเราจะมัดตาและเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปแล้วคำเลยสุ่มเลยชอบกล่องไหนหยิบออกมาเลย
ครับ กล่องไหนล้วงบนล้วงล่างล้วงได้หมด
ล้วง เดี๋ยวเข้าไปหยิบมาเสร็จปุ๊บพอหยิบออกมาแล้ว
อ่ะ ครับ
ได้ไหม
อะ แล้วเดี๋ยวเราจะคว่ำไม่เห็นรายชื่อนะ
กรีดด้านล่าง
กรีดตูดแล้ว
โอเค
ได้ไหมแก้วเอาแน่นๆ
ไอโฟนยัด
ยัด
เลย
แล้วแปะเลย
เสร็จปุ๊บส่งประกันให้กับทางพี่แฟดเลยพี่แฟดปุ๊บก็รับไปแล้วก็
ใช่ใช่แล้วก็ ถูกต้องแต่เดี๋ยวเราจะส่งพร้อมกันทั่วประเทศวันที่ 22 มา
ไปเลย โอเคครับ ใช่ครับผม ไป
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
ลุยลุยลุยปิดตาปิดตาครับปิดตาคุณแซงเข้ามา
แล้ว ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมาก อย่าจับเดี๋ยวเขาหาว่าล็อกอย่าจับแม่เดี๋ยวเขาหาว่าแม่ล็อกตืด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 
อยากได้
ตืดตืด เอาแบบ
เดี๋ยวกล่องชุ่ม
อยากได้ตรงกลางๆมั่งอ่ะยังไม่ได้หยิบแบบบนๆกลางๆเลยอ่ะ เพราะว่าตรงนี้แล้วข้างล่างแล้ว
อ๋อเปิด ได้
ไม่ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่ะเดี๋ยวเปิดไลฟ์ที่ไลฟ์สดก็ได้
ได้ยังได้ยัง
อันนี้นี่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 
ไปแล้ว iPhone เครื่องที่ 8 ของวันนี้นะฮะ ทุกคนอย่าเพิ่งไปไหนนะฮะอันนี้อยู่นอกบทนิดๆนะครับ ผมขอกระดาษ1ใบได้ไหมขอกระดาษเปล่าๆขอกระดาษปากกาหน่อยครับเป็นแผ่นเล็กๆเดี๋ยวผมเขียนชื่อกับเบอร์โทรผมลงไปใครเปิดมาเจอก็โทรหาผมเดี๋ยวผมจะจัดการรางวัลให้เอง
อันนี้ไม่ได้เตรียมอะไรเลยนะ แต่ เฮ้ย
ต้องมาลุ้น
เอาด้วยดิ
เอาเปล่า
เอา
จ๋าก็เอา
เอา
จ๋าก็เอา
ครับ
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับการสุ่มแจกของเราในวันนี้ตั้งใจที่จะถ่ายคลิปแบบนี้ขึ้นมานะคะเพื่อที่อยากให้ลูกค้าเนี่ยเห็นถึงความสุขของเราใน
ค่ะ
ครับ
วันนี้แล้วก็เห็นถึงความตั้งใจที่พวกเราเนี่ยตั้งใจที่จะให้ลูกค้าจริงๆว่าเราตั้งใจที่จะมอบให้มันมีแต่คำว่าให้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 โดยที่แบบไม่ได้หวังอะไรเลยจริงๆนะคะและที่สำคัญก็คือเหมือนกับว่าเราอยากให้ลูกค้าเห็นว่าเราไม่ได้ล็อกโปร่งใสแล้วก็ไม่ได้แบบเหมือนมีอะไรที่มันทุจริตเลยนะคะแล้วโปรเจกต์นี้นะคะจ๋าขอพูดแทนเฮียกับเจอีฟเลยว่า
ครับ ครับ ครับผม
เราอยากทำโปรเจกต์ thank you ลูกค้า
ครับ
ค่ะ
อยากที่จะให้ของขวัญลูกค้าในวันปีใหม่ในวันคริสต์มาสเนี่ยเราจะให้อะไรลูกค้าดีก็เลยคิดขึ้นมาว่างั้นเราเอากล่องสุ่มให้ลูกค้าดีไหม
ครับ
ก็เลยเป็นที่มาของคำว่ากล่องสุ่มซึ่งตอนแรกเราไม่คิดว่าลูกค้าจะจองกันมาเยอะมากขนาดนี้ที่เนี่ยคือโรงงานของอีฟ
ครับ
เรามีที่นี่ได้เพราะใคร
เพราะลูกค้าครับ
ค่ะ
ก็เพราะลูกค้า
ใช่ครับ
เราทุกคนนะคะทางครอบครัวอีฟและพนักงานทุกคนที่อยู่ที่นี่กับครอบครัวอีฟอีกหลายหมื่นชีวิตเรามีกินมีใช้อยู่กันได้ทุกวันนี้เพราะใคร
ครับ ครับ
ก็เพราะลูกค้า
ลูกค้าของเรา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้มันก็เป็นวันที่พวกเราตั้งใจที่จะมอบให้ลูกค้าและสุดท้ายนี้อย่าลืมนะว่าใครที่ได้กล่องสุ่มไปแล้วเนี่ยถ่ายรูปถ่ายคลิปนะคะว่า
ครับ
มาอวดด้วยใช่
ได้อะไรกันไปบ้างเอามาอวดกันด้วยและ
ครับ
ค่ะ
เอามาคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้กันด้วยนะคะว่าได้อะไรกันไปบ้างเนาะแล้วใครได้รางวัลพิเศษจากบอส
ครับ ครับ
ใครได้ iPhone
อ้าว
ใครได้เงิน
ครับ
เปิดดูก่อน
ใครได้ล็อกไม้ล็อกไม้ล็อกม้าใครได้
เปิดดูก่อนนะว่ามี
อ้าว
ของอะไรก็ตาม
เศษกระดาษไหมไม่ใช่แบบเศษอย่างนี้นะเป็นเศษแผ่นอย่างนี้นะจากของ
ครับ อ้าวให้ดีดูให้ดีครับ
เฮ้ย
เรา
อย่าลืมถ่าย
ห้ามทิ้งนะทุกคน
อย่าลืมนี่ด้วยที่พิเศษไปกว่านั้นคือถ่ายคลิปตัวเอง
ค่ะ อืม
ตอนเปิดกล่องด้วยนะ
ครับ
ว่าแบบเผื่อเราเป็นผู้โชคดีที่ได้ iPhone อะนึกออกปะแล้วมาคอมเมนต์ใคร react ดีนะ ต่อให้แบบได้แค่ตัวผลิตภัณฑ์
อ้าวเดี๋ยว มีแจกเพิ่มเดี๋ยวมีแจกเพิ่มอีก
มีรางวัลพิเศษอีกเหรอ
ต่อให้ไม่ได้ iPhone ไม่ได้เงินอะแต่แบบ acting ดีอะเราก็รู้สึกว่าเราอยากให้เพิ่ม
เดี๋ยวมีแจกเพิ่ม ได
เพราะเรามีแต่ให้จริงๆ
้
ค่ะ
ได้
นะคะ โอเค
โอเค
ในกล่อง
มีความลับจะบอกอีกเหรอแต่ยัง
จ๋าจะบอกว่าในกล่อง
นิดหน่อยนิดหน่อย
ไม่บอกแต่ยังไม่บอก
ในกล่องนี้
ครับ
ในกล่องนี้มันจะมีตัวการ์ดนะคะ
ครับ
ค่ะ
อย่าทิ้ง
ครับ
สแกนบาร์โค้ดอะไรดีๆ รออยู่ในนั้น
ครับ
ใช่
ถ้าทิ้งไปเหมือนทิ้งเงินอะ
ใช่
แล้วฝากไว้ด้วยคลินิกอีฟมกรานี้เจอกันนะคะ
เจอกันแน่นอน
ค่ะ
เอ้ยสวยครบจริงๆอ่ะขอให้ทุกท่าน
นะครับ โอเค ครับ
มีความสุขนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับกล่องสุ่มอีฟของพวกเรานะคะ
ครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ะ